กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะในยุคนี้นะคะจะทำผลผลิตให้งอกงามมีผลผลิตเต่งตึงมีคุณภาพอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีเรามีนวัตกรรมที่มีความทันสมัยและแน่นอนเรามีองค์ความรู้ที่คุณผู้ชมสามารถหาได้อย่างในรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะเรามีความรู้ดีๆสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในการทำการเกษตรมาฝากเสมอๆเลยอย่างในช่วงนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากกันไปชมกันเลยค่ะ
อำเภอทองผาภูมิ พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งการผลิตไม้ผล และมีพื้นที่การปลูกพืชที่หลากหลาย เดิมมีการปลูกกาแฟที่กระจายอยู่ในพื้นที่อำเภอเป็นจำนวนมาก เป็นการผลิตแบบดั้งเดิม ยังไม่มีการรวมกลุ่มของเกษตรกร ต่างคนต่างปลูก และยังไม่มีการรวมกลุ่มกันขายผลผลิต ต่อมาเกษตรกรมีการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไร ฟังประธานแปลงใหญ่เล่าให้ฟังค่ะ
การจัดตั้งกลุ่มกาแฟแปลงใหญ่ นะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด เก้าสิบสาม คน ที่ดินที่ทำการปลูกกาแฟ จำนวน สองร้อยแปดสิบแปด ไร่ สมาชิกบางส่วนได้มีการปลูกกาแฟอยู่บ้างนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในขณะนั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ กลุ่มผู้ปลูกยางพารานะมีรายได้ต่ำก็เลยหารือกันว่า เราน่าจะมีการรวมกลุ่มเพื่อเสริมรายได้ เราก็ได้ทำโครงการเสนอเข้าไปยังสำนักงานเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อ สนับสนุนโครงการ หลังจากที่เราได้รับอนุมัติเป็นแปลงใหญ่ กาแฟอำเภอทองผาภูมิแล้ว ก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณนะฮะมาช่วยในการปลูกกาแฟให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรี ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่ โดยสนับสนุนให้สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี และสำนักงานเกษตรอำเภอทองผาภูมิ เข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มแปลงใหญ่กาแฟ อำเภอทองผาภูมิ โดยให้ความสำคัญของการเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกรสมาชิกในกลุ่ม เน้นย้ำในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต แต่ผลผลิตที่ได้เกินคาดอย่างแน่นอนค่ะ การลดต้นทุนการผลิตสามารถพัฒนาประสิทธิภาพการผลิต เพื่อยกระดับคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน รวมไปถึงยังสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่กาแฟทองผาภูมิ นำไปสู่ความมั่นคงในการประกอบอาชีพเกษตรกรอย่างแท้จริงค่ะ
นะเมื่อเราปลูกกาแฟแล้วปรากฏว่ากาแฟของเรา นะครับมีกลิ่นมีรสชาติพิเศษหลังจากที่เราได้ชิมเข้าไปแล้วจะมีรสหวานที่โคนลิ้น นะครับเนื่องจากพื้นที่ดินของเราเป็นพื้นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สำหรับการแปรรูปเมื่อเราได้ทำการโปรเซสเรียบร้อยแล้วออกมาเป็นสารกาแฟก็แปรรูปเป็นเป็นกาแฟชงบดชงนะเป็นกาแฟดริปสบู่สครับ กรมส่งเสริมการเกษตรได้ให้การสนับสนุน นะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อได้รับอนุมัติให้มีการจัดตั้ง ให้มีการ กำหนดให้เป็นแปลงใหญ่ของกาแฟอำเภอทองผาภูมิแล้วนะครับทางกรมส่งเสริม การเกษตรก็ได้สนับสนุนในเรื่องของอันดับแรกก็เรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับโดโลไมต์ กากน้ำตาลให้กับสมาชิกเรานะเมื่อเราได้รับการจัดสรรตรงนี้แล้วเราก็ คุยกับสมาชิกให้มารับวัสดุเหล่านี้นะฮะ ไปใช้ในการปรับปรุงกาแฟของตัวเองให้มันดีขึ้นในโอกาสต่อไป
การพัฒนาของกลุ่มก็คือหลังจากที่ได้อบรมได้รับความรู้อะไรต่างๆนะฮะ ก็มีการปรับปรุง คุณภาพนะ ของผลผลิตกาแฟ ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ ซื้อและผู้บริโภคนะครับ หลังจากนั้นก็ราคาก็จะขยับสูงขึ้นนะฮะ ซึ่งเป็นเป็นตัวที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยในพื้นที่มีรายได้ที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกลุ่มแปลงใหญ่ ของอำเภอทองผาภูมิเนี่ยมันอยู่ห่างไกลกันเพราะฉะนั้นในการที่ สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่จะนำสินค้ามารวมกันเนี่ยบางที ไม่มีความสะดวกการ ขนส่งในส่วนตรงนี้ ก็เลยทำให้ บางกลุ่มเนี่ยบางกลุ่มย่อยนะฮะ ก็นำ ผลผลิตที่ได้เนี่ย ไปขาย ขายเป็นการส่วนตัวคือไปขายจากพ่อค้าที่มารับซื้อก็เลยคิดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะแบ่งกลุ่มใหญ่เนี่ยเป็นสองกลุ่มเดี๋ยวต้องต้องให้ทางอำเภอลองพิจารณาดูอีกทีนะในส่วนตรงนี้
ในการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของแปลงใหญ่กาแฟอำเภอทองผาภูมิ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทางกลุ่มยังให้ความสำคัญในกระบวนการผลิตกาแฟ โดยทั่วไปมักมีความเกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในปริมาณมาก อีกทั้งในเรื่องของการใช้สารเคมี การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ เช่น การทำลายหน้าดิน การตัดไม้ การเผาป่าเป็นต้น การใช้ทรัพยากรดังกล่าวล้วนเป็นต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมที่หลายธุรกิจไม่ได้คำนึงถึง และจะนำมาซึ่งต้นทุนด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมในภายหลัง ดังนั้นการมีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน จึงเป็นกระบวนการที่กลุ่มให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้บริโภคเริ่มมีความตระหนักทางด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และนิยมสินค้าที่ได้รับการยืนยันว่ามีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอนเลยค่ะ
เชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมหลายท่านเห็นแบบนี้แล้วนะคะ อยากหันมาทำการเกษตร เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้การเกษตรนั้นเป็นเรื่องง่าย และทำแล้วประสบความสำเร็จด้วย ส่วนในช่วงหน้าค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่สระบุรี แต่ว่าไม่ได้เที่ยวแบบธรรมดาแน่นอน ไปเที่ยวเราต้องได้ความรู้ด้วย ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ